บ้านทอมสัน
ทอมสันไม่ต้องพูดกูรู้แล้วกูอ่านออกไอ้หยอย
อยู่ขวาบนครับ
ไปขวาบนเหี้ยไปเจอตัวอ่อนพอดีเลยแย่แล้วไอ้สัตว์
อ้าว
มึงอยู่ซ้ายบนมึงบอกขวาบนอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยโถโอ้ไอ้เหี้ยมึงไม่ปั่นเลยไม่ปั่นข้างซ้ายเลย
ซ้ายบน
โอ้โหเล่นกับกูมาตั้งนานตับช่องกูเป็นปีๆ ไอ้เหี้ยเลขจุดด่านไม่ถูกโอ้ กูเหนื่อยกับมึงว่ะ
ลูกนี้มีรูนป่ะ
ไม่ลุกปั่นเลยเสร็จอยู่แล้วเครื่องนี้ถ้ามึงปั่นนะถ้ามึงไม่ลุกอ่ะมัวแต่ลุกเขามาแล้วน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยอย่าปล่อยดิ
แล้วมึงก็แตกแต่ที่จะลุกมาก่อนตรงนั้นมาไม่มีอย่างมึนเลย วนเหรอวนเหรอวนแตกนะวนแตกนะ
แต่ก็
วนแตกนะ โทเทมันหนึ่งซ้ายบน นี่
ร้อยโอ้โห
เรียบร้อยรออะไรอ่ะเฮียไล่ใครไม่ไล่ไล่ไก่
โอ้ยมันยืนนิ่งพี่
อินซิเดียนนะมีอินซิเดียน
เรียบร้อยเฮีย
มันยืนอยู่ข้างหลังเลย
ปั่นก่อนปั่นก่อน อ่ะหลังไอ้ทศเลยเหรอ
ไอ้ตรงไม้อะพี่ แต่ไม่มีไม้นะทนเล่นไปแล้ว น่ะโอ้โห พี่เฝ้า
พี่เข้าเอง
มันยืนอยู่ตรงข้างๆเลยนะพี่ ล้มนะ เข้าไปอ่ะ
ช่วยค่าขนมครับอิอิ
ตรงรอบสั้นนะพี่
ใช่เห็นยัง
เห็นแล้ว ไอ้ไข่หนุ่ยขอบคุณครับขอบคุณโดเนท 500 บาทครับ
เขาไม่มีลุกนะพี่เขามีทางหลัง
เอาเลยปะได้เลยผม
เอาดิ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 เฮ้ยไม่ได้ว่ะอัพพี่ลมให้ไม่ได้ว่ะเฮียถ้ามายืนอย่างเงี้ย อัพ เอาก่อนอัพไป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 ให้มันปาดพี่สองพอแล้วอัพไปอัพไป ไอ้เฮีย
โอ้โห
ไอ้ทศมึงคานไปไกลๆเสาดิ มึงมีลุกเปล่าอ่ะมีลุกป่ะ
โคบอยู่
มี
ไม่มี
มึงคานไปมึงคานไปไกลมึงคานซ้ายออกไปเลยทศ
ทดโคบอะ
ไอ้ดิวต้องวิ่งมันเห็นว่ะ ต้องให้ดิววิ่งให้มันเห็นเลย คานซ้ายไปเลยทศมึงคานซ้ายออกไปเลย ไอ้เหี้ยรถมึงคนเดียวเกมเปลี่ยนเลยมึงเนี่ย ไปแล้วนะ กลับมา อัพต้องมาช่วยพี่ว่ะเขียนไอ้ล้มหูไม่ทันแล้วเหี้ยไม่ได้ว่ะ ตรงนี้แย่ ห่วย เหี้ยโทษแม่ง
ข้างหลังหมดแล้วอะ
สวยมึงไปเลยมึงไปเลย มึงไปเลยมึงไปเลยมึงไปก่อนเลย
ทดปั่นละ
ครับ มันกลัวแทงหลังนะ แทงหลังไปก่อนไปก่อนไปปั่นก่อนไปปั่นไม่มีไม่มีไม่มีไม่เป็นไร
มีลุกปะ
ที่เหลืออีกเฟสหนึ่ง มันรอแทงหลังหมด ทำไมไม้ดีวะ เอาชัวร์ดีวะ สวย
หมดยัง
ใช่แล้ว มารอบล็อกได้ป่ะถ้าอย่างนั้นมันต้องมารอบล็อกว่ะ โว้ยเอ้ย ตามไม่ถึงไม้แทงหลังหมดก่อน
ฮิวก่อนไหมพี่
ทานไปไม้ก่อนก็ได้
เออไม้ละไม้ละไม้ละ
เพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะพี่
เจอมันได้เล่นอยู่มันมีไม้อยู่ไอ้หลมมันนั้นอ่ะ ไอ้ทศมึงต้องมาตรงกูคนหนึ่งก่อนอ่ะกันมันอุ้มอ่ะ กลับมาไอ้ทศได้ยินเสียงมึงอัพมาอัพมา เห็นแล้วมันเห็นรอยเท้าอัพนะ
รอให้
เห็นรอยเท้าอัพนะอัพต้องวิ่งอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
ไอ้ทศมึงไปฮิวมึงไปฮิวดิวทศมึงไปฮิวมึงไปฮิวมึงวิ่งไปฮิวเลยมึงวิ่งมันเห็นไปเลย
รอให้
มันเดินหาอยู่อัพ ไม่ทันว่ะ สวยมานี่เด็กเย็ดแม่ไปปั่น
สวย เอาแล้วเอาแล้ว
ไล่ผมไล่ผมไล่ผม
เออสวยอย่าให้เจอทศนะอัพเซฟไปนะ ไอ้เหี้ยไอ้ทศล้มคนเดียวเกมเปลี่ยน
อุ้ยผีขึ้นขา
เอ้ยไม่ไล่ไม่ไล่
ไปขวาบนน่ะ
อ้อมหลังบ้าน
ไปบ้านฟ้า บ้านหน้าต่าง
ไปพัดเนี่ย
ดูมีไม้เล่นหนอนะ อัพถ้ามาแย่นะ ถ้ามาแย่ไม่เครื่องอื่นปล่อยไปเลยเครื่องนี้
โอเคโอเค
ไปขวาบนเลย
ขวาบนพี่ขวาบนตรงเนิน
หึมานะ
อยู่น่าจะไปเล่นขวาบนว่ะ ปั่นได้ปั่นได้ปั่นก่อนปั่นก่อนปั่นก่อน โอ้โหแย่ว่ะ อุ้ยเย็ดแม่รอดสวยเปิดตัวทศ เปิดขวาบนเลย เอาพี่เปิดซ้ายหน่อย
โอเค
พี่วิ่งไปชี้นิ้วให้มันว่ามันมาขวา อยู่กับพี่
ทดรอบประตู
เออเปิดไปเลยทศเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย ครับเปิดซ้ายอยู่ป่ะ
เปิดอยู่ครับเปิดอยู่
กำลังไปซ้าย ไอ้ทศออกไปดิแล้วมึงดูดิวได้ดิวอยู่ไหน
ออกออก
เนี่ยดิวอยู่กับผมอะ
รู้เรื่อง อีกเกมจัดจัด ตัวมึงอ้วนนะมึงทำแล้วมึงน่ารักตัวกูไม่อ้วนอ่ะกูทำไม่ได้อ่ะ
เกือบแย่
ไอ้ทศคนเดียวเลยทุกคนไอ้ทศพาเปลี่ยนเกมไอ้ทศล้มโคตรไว แต้มไอ้ทศจะเป็นไงคู่หรือขี้ทุกคนอายุน้อยลอยไม้ขี้ครับผม
สวย
โอ้ยมีกั้นประตูโนวันโด
What the fuck?
กิน